มาแล้วเจ้า กับข้าวมื้อนี้มาแล้วเจ้า กับข้าวฝีมือเจ้านางมาแล้วเจ้า
สวัสดีเจ้ามาแล้วนะเจ้าครัวเจ้านางของเฮามาแล้วนะเจ้า วันนี้นะเจ้าเจ้านางจะมีเมนูพิเศษมาเสนอถึง3เมนูด้วยกันนะเจ้า3หรือว่า4เมนูก็เดี๋ยวท่าพอกันเนาะว่าวันนี้จะทำอะไรอย่างห้องก็เริ่มแรกด้วยนะเจ้าเมนูแรกนะเจ้าก็ ต้มน้ำเดือดนะเจ้าใส่คนอ ลงไป2ก้อนนะเจ้ากระเทียม2กีบนะเจ้า <coughs> แล้วเราจะมาเริ่มกันนะเจ้า อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะเจ้าที่สับละเอียดแล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไปนะเจ้า เจ้า ก็จะเป็นหมูบะช่อนะเจ้า ผสมหมูกับวุ้นเส้นลงไป ใส่กระเทียมสับลงไปหน่อยนึงนะเจ้า ตอนนี้น้ำในเตาก็เริ่มเดือดปุดปัดปัดปัดแล้วเนาะ เราก็มาปรุงรสอันนี้ก่อนนะเจ้า ในการใส่นี่เจ้า ผงอร่อยชัวร์ลงไป บ้านนี้เป็นคนแบบชอบนะเจ้าใส่ไป2ช้อนเบาๆ แล้วก็เตรียมด้วยพริกไทยนะเจ้า แล้วก็มาคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะเจ้า พอคลุกเคล้ามันเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็นี่เลยเจ้ามือเปล่าๆเราจะล้างให้สะอาดแล้วนะเจ้า ก็มาปั้นมันเป็นก้อน ใส่ลงไปในน้ำร้อนเจ้า นี่ก็คงรู้แล้วเนาะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่กินเป็นเมนูแรกเมนูแรกนี่เป็นต้มจืดเจ้าเป็นต้มจืด ผักกาดขาว หมูบะช่อนะเจ้า ก็เลยก็ปั้นปั้นไปเรื่อยๆจนถ้าให้มันสุกนะเจ้า แล้วนี่หลังจากที่ว่าเอาหมูใส่เสร็จสรรพลงไปแล้วนะเจ้า น้ำฮ้อนท่าจนหมูสุกแล้ว เราก็ใส่นี่ลงไปเจ้า ผักกาดขาวนะเจ้า ใส่ลงไป เอาคนคนสักหน่อยนะเจ้า ก็เดี๋ยวแหมสักกำนึ่งต่อถ้าคือผักกาดขาวสุกก็ยกลงได้เลยนะเจ้า จนช่วงที่เราต้มจืดสุกนะเจ้า เราจะมาเสนอแหมเมนูหนึ่ง โดยการตั้งไฟก่อนนะเจ้า และอันนี้นะเจ้าเป็นเมนูที่แนะนำเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะเจ้า ก็เป็น หัวไชโป๊นะเจ้า แล้วก็ผงคนอร์ มีหัวไชโป๊ มีผงคนอร์นะเจ้า เราก็จะเอามาทำ ไข่เจียวหัวไชโป๊กันนะเจ้า เนี่ยเจ้า ตีไข่กับหัวไชโป๊ให้มันแหลกๆนะเจ้า ปรุงเครื่องปรุงอะไรอย่างเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็จะออกมาเป็นจะอี้นะเจ้า สีเหลืองน่ารับทานมาก หัวไชโป๊นี่เป็นหัวไชโป๊ญี่ปุ่นนะเจ้า ภาษาญี่ปุ่นก็จะฮ้องหัวไชโป๊ว่าไดกงนะเจ้า ไข่ อุ้ย อุ้ย น้ำมันโดนน้ำนะเจ้า แตกสอดสาดสอดสาดสอดสาดนะเจ้า นะเจ้า อันนี้เราต้องระมัดระวังไว้นะเจ้าว่าอย่าให้น้ำมันเข้าไปในกระทะตอนน้ำมันเดือดนะเจ้า ถ้าสมมติว่าน้ำไปโดนน้ำมันตอนเดือดมันก็จะแตกพวกๆแต่ย่านะเจ้า เพื่อระมัดระวังหน่อยนะเจ้า เจ้านางเป็นตาสะดุ้งฮะ หลังจากที่น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะเจ้า เราก็ใส่ไข่ลงไป โอ้ น้ำมันอย่างฮ้อนมาได้ตีแล้วใด วันนี้เจ้านางพลาดไปหน่อย น้ำมันอย่างมาตันฮ้อนดี รีบจ้วงลงไปเจ้า ก็ตะกี้นี่มันโดดแล้วเนาะ ก็เลยต้องรีบใส่ลงไป กลัวมันจะกระเด็นใส่หน้า ถ้าไข่เจียว เฮาก็มาคนนี่นะเจ้า ต้มจืด เนี่ยคนเดียวสองเป๋าเลย กลิ่นหอมขนาดเลยเจ้า ใค่อยากหื้อมาหันใก้ๆ นะเจ้า ใค่อยากหื้อว่า หื้อมาได้กลิ่นตวยว่ามัน หัวไชโป๊มันจะหอม ไข่มันก็จะหอมนะเจ้า อันนี้เสร็จสรรพแล้วนะเจ้า ก็เตรียมเอาใส่จานนะเจ้า ต้มจืดก็เตรียมเอาใส่ถ้วย กิ๋นพร้อมกับข้าวสวยฮ้อนๆ ลำขนาดเจ้า แล้วสำหรับวันนี้นะเจ้า มีสองเมนูนี้เป็นสองเมนูแนะนำ สองเมนูแรกนะเจ้า ที่เจ้านางนำเสนอวันนี้ ก็เดี๋ยวติดตามผ่อต่อนะว่าเจ้านางจะมีเมนูอะหยังมาแหม อร่อยแน่นอนเจ้า ปะกั๋นนะเจ้า สวัสดีเจ้า